ขึ้นบินขึ้นบิน
สวยเป็นไงบิน มันกล้องยืนนะ
ขึ้นบินขึ้นบินขึ้นบิน
เดี๋ยวนะเอแบบมันขึ้นออโต้โฮมขึ้นได้ใช่ไหมเบียร์ หรือว่า
ได้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใครจะออกก่อน ผมว่าใครบินก่อนก็ได้ ฉันอ้อมไปเลยครับเดี๋ยวอ้อมไปที่หลัง ได้ก่อนเลยรอ เฮ้ยชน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 
นั่นนั่นนั่น
เข้ามาเข้ามา
โอ้ยจะรีบไปไหน
ครับถ้าคาเมโลชนฮอครับ
พี่มาหาผมพี่มาหาผมเนี่ย
ไปอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลย
อ่า
อย่าชนกันอย่าชนกัน
ทำไมมองไม่เห็นพื้นเรือพี่โย
เบียร์ไปที่ไหน
ผมไปที่สนามบินบนนะ
โอเครับเสียเอ สนามบินบนก็ต้องระวังที่ระวังออกเช็คนะ
จะพิสูจน์ฝ่ายยังไงเนี่ย
อ๋อมันขึ้นเอง
ไม่ใช่ดิตะวันตกเนี่ยไอ้ที่ตะวันตกเฉียงใต้ ทางแล้วกู
ใช้ไว
พี่โย ผมมองไม่เห็นพื้นเรือ
อ่าฮะ
แล้วจะบินไง
เอาใหม่ไง
แล้วก็ยังไม่มีใครในเรดาร์เบียร์อยู่ทางไหนแล้ว
ผมอยู่หน้าสุดพี่กด F ดูอยู่
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่อยู่ อีกประมาณ15 โล
เฮ้ยรอทอมพับครับพี่โล่พี่
แต่พี่อยู่ทางขวาของค่ายคาเมโลนะ
โอเคโอเค รออยู่รออยู่
อ้าวแล้วคุณเอ๋อยู่ที่ไหนอ๋อ
กำลังผ่านเมืองอิเล็กโตแล้วนะครับ
เอ้ยเป็นโตละ ผมพ้นอิเล็กโทรแล้วกำลังจะ เข้ามาในเขตเมืองแล้ว โอเค
แล้ว
ครับ
ซัดเลย
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
จะแล้ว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 เห็นกล้องคนชื่อกล้อง
กล้องครับได้ยินไหมครับ โอเคโอเคพี่
ยิงไปแล้ว 4 ลูก
ยิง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 
ไปแล้วไปแล้ว
Su-34เหรอ
ดูไงนะ missile วิ่งมา
เอเล็กโตครับสองลำครับ
ผมใช้เป็นตัวนะครับ
กำลังยิงบนกล้องอยู่ครับ เขารีบปล่อย flare ยาวอ่ะ ไม่รู้ flare เขาจะหมดตอนไหน
ปล่อย flare กดไลค์ไหม
กด R
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันหน้าจอมาแดงอะพี่โล เพราะเหตุใด
ไอ้จีจีพี่แรงจีแรงจี
จีช็อคจีช็อค
อ๋อโดนตี
แรงจีแรงจี
เออผมหลุดคุณกล้องแล้วผมหลุดออกมาจากคุณกล้อง
ตามอยู่ตามอยู่
ใช้ไว้เดิมหมดแล้วด้วยใช้ไว้เดิมหมด
ผมใส่กล้องได้
ระเบิดระเบิดระเบิด
ดาวดาวดาว โอเคเจอนาทีเจอนาทีเจอนาที ทิศ320ครับ
มันมีล็อกกันเอง
ไม่มีพี่โลเอ้ยไม่มีพี่เอไม่มี
ไม่
เออตอนนี้ไปที่ทิศ60แล้วอ่ะนาทีอ่ะผมยิงไม่ทัน โอเคผ่านครับผมไปละไปอยู่หลังผมแล้วตอนนี้
เอ้า ยิงแฟไม่ออก
ต้อง
เออจะบอกว่า Av-8 ไม่มี
ตั้งเอง
flare นะพี่โลโคตรข่าวดีเลย
ในแบบเป็นแฮร์เรอร์
เอ้ย คือพี่แฟมันต้องตั้งยังไง
เอ้ยไม่ใช่ Harrier ไม่ใช่ Av-8 Harrier เนี่ยไม่มี
ไม่รู้ต้องไปตั้งปุ่มเองนะ ไม่ก็อะไรสักอย่าง ตอนนั้นนะไม่ต้องใช้อยู่แล้ว
ยิงตรงเลย ยิงลำบากเพราะยิงไม่ทัน
สอยได้ล่วงอีกล่วงหนึ่ง
โอเคร่วง ตอนนี้ยิงมาขึ้นครับเจอแคริเบียนเจอแคลิบัน อยู่ทิศเหนือ ของสนามบินครับสนามบิน take off งั้นผมเข้าไปเลยแล้วกัน
Administrator
พระเจ้าทำเครื่องบินระเบิดเองติด-5เวียนแก เยี่ยม
ระยะเท่าไหร่ครับ
Detect ครับ Su-34 Administrator
ถึงจะยิง
1,500ครับ แล้วก็อย่าหักมุมเกินไปนะ
มีคนตามแอดมินไหม
กำลังผ่านอิเล็กโตนะครับ
ทูเอา โดน
สอยแอดมินได้
Target Destroy
กำลังล็อก target คอมทีครับ
กล้องที ก๊อกทูเอา
เข้าสปารี
ดาว
เอา
6 กิโลถึงที่เป้าหมาย
อ้าวชนกันเองเหรอ
ผมช่วยคุณพาเวโล
โอ้
เอ่อ
นี่ยิง missile สวน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เจอปืนเจอปืนบอกแล้วอย่าแฟร์อย่าแฟร์
ฝากก่อน
เอาโจย้ายไปฝั่งนู้นแล้วเหรอ
ฝั่งอาริตี้
ไปอยู่ตรงกลางตรงแบบประมาณตรงบันไดแล้วก็ยิงมาปัง เรือไทยเรา
กำลังไล่กล้องอยู่ครับ
เรียบร้อยกล้อง
ขอบคุณมากท่านคาเมโล เจอคาลิบันครับ
คาลิบันนะโอเคพี่
เห็นปล่อยไฟกันดูยิงเป็นคาลิบัน
เกต
มีใครบินข้างหลังผมมีใครบินข้างหลังผม
ได้
ไปคู่เลย
Ракета справа ниже. Ракета сзади ниже. Ракета справа ниже. Пожар двигателя. Ракета слева ниже.
นาทีกำลัง take off นาทีกำลัง take off
Пожар двигателя.
ไปฝั่งนี้
โอ้
โอ้ยเอาไม่อยู่เว้ย เอียไม่โดนวะ
มี
คาเมรอนกำลังไปเรือเรา
200
ใช่ครับใช่ครับแต่ผมกำลังไล่ครับ
โอ้บินเร็วมาก เร่งเต็มที่เลย
ผมตามเขาไม่ทันเขาบินเร็วเกิน
เดี๋ยวก็โดน missile ที่เรือ
เลยครับ
เบรก
ไม่บายโจ้ไม่โดน เขากลับลำตีผมครับพี่ช่วยด้วย
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
คนเลี้ยวเร็วมาก
ประมาณซู
ซูเลี้ยวเร็วมาก
เบียร์อยู่ไหนบีทาเก้
ลังไว้ครับ
เข้ามาช่วยหน่อยแล้ว
นี่ล็อกคอม เนี่ยหลอดเป็นจ๋า เอาปืนยิงเลยเนี่ย
นี้ด้วย
ไอ้นี่ไม่โดนวะ
เรียบร้อย
เอ้ย ดีใจแล้วยิงพี่เอได้
ไอ้เหี้ย
บอก บอก
มีคนบินกลับไปทางข้างหลังครับ
บอกอยู่ ไปแล้วพี่
ผมไม่รู้ใคร
ล็อกไม่ได้เฉย
ไอ้เหี้ย
ต้อง control นี่ไฟ control
ไม่มีสาย control แล้ว
ร่อนนะ
ไม่ล็อกให้
สู้ บินเร็วกว่าแฮร์ริเออร์อีกนะรู้สึกเชื่อไหม
อ่าเร็วกว่าเยอะ
บินเร็วมาก ล็อกกล้องได้ อีกประมาณ5,000
ที่จะสูสีกับ Su ได้ประมาณ F-18 อะ
โอ้โห
ถ้าเอา F-22 มาก็เกินไปเหนือไป
โอ้ F35 ไม่ทันแล้ว เออ
F-35 ก็เก่งกว่า Su นะ
ครับพายุกำลังวนตีตลบหลังผมครับใครก็ได้มีใครมาแถวสนามบินหมดหรือยัง
Ракета слева ниже.
9 กิโลฮะ
โอเคครับ ผมกำลังไล่กล้องอยู่
ล็อกขับไปล็อก
มัวแต่ดู target ไม่ได้ดูไอ้นี่
เมื่อกี้พี่เอปล่อยมาตอนระยะเท่าไหร่
นาทีนาทีนาที บอก
ก็ 2,000 เหมือนเดิมกำลังลดลงประมาณเกือบถึงพันกว่า
นาที
จังหวะเราจะยิงจังหวะไหนเราถึงจะรู้ว่าเขาแฟร์ใช่
อันนั้นไม่รู้ครับ
เห็นกล้องไม่ได้ยิงไปกันนะ
ไม่ได้จริง เออเลยล็อกไม่ได้
ขึ้นปุ๊บโดนปั๊บ แม่งบินโคตรเก่ง
ล็อกตลอดบินเลย
เครื่องบินล็อก ไม่ผมล็อกไม่ได้เลย
กดแท็บล็อกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันขึ้นมาบอกว่าเป็นไอ้ไฟเดียวกัน สงสัยเป็นพวกไฟ
ผมล็อกได้นะพี่โจ
Ракета сзади ниже.
ตามโอพี่โลตามโอมันล็อกได้
เอาชนกันเอง ตอนนี้ทีม top form กันหมดเลยไปแล้ว
ช่วยหน่อยครับผมตาม
Ракета сзади ниже.
เดี๋ยวขอไปออกข้างสายตาแป๊บนึงกำลัง เป็นคนไม่ชอบบินเครื่องบินนานแล้ว
แต่ไหนแต่ไร
คาเมลอน
เจคาเมลอนยิงมาแล้ว
Ракета слева ниже.
เอาปืนยิงคาเมลอน
เฮียดูถูกไม่รอดมากเลยนะ
เฮ้ยผมยิงคาเมลอนด้วยปืนมาแล้ว
เรียบร้อยไปอีกเนี่ย
ดูมันเร็วมาก
มันล็อกได้แต่ทำไมของมันล็อกไม่ได้
น่ะโดนเบียร์สอยไง จังหวะพอกดล็อกแล้วมันมีหน้าต่างอะไรขึ้นมาไม่รู้
ครับ
สเปคบาร์ ฟอร์มกับเอนะ
ใครอยู่บนเครื่องบินเนี่ยออกมาก่อนนะครับผมกำลังจะบินขึ้น เอ้ย โอ้ยอมละ เห็นมีแค่บอกด้วยนะไม่ไหวละ มันรู้สึกมึนละ
เป็นอะไร
มึนผมไม่ชอบบิน ชอบเครื่องบินแล้วแทน
สโนว่าบินเข้า 2,000
เจอบินไม่ทันดีกว่า
อ้าว สั่งงั้น
เรียบร้อย
มีความรู้สึกว่าเขาเริ่มออกกันเป็นแถบๆเลยนั่นน่ะ
เครื่องบินคล่องตัวกว่ารถยาว ยิงเราอีก เขาแอดมินขวาไปเยอะก่อนนะ ใครก็ไม่ได้ยินแอดมินเนี่ย จะพูดอะไรแล้ว
พี่โลเขานินทาพี่โลอยู่ได้ยินไหมนะ
ก็ไม่
เฮ้ย